สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับสู้
ช่อง
น้องอะตอม
แชร์
แนว
อะตอม
แชนแนล
โอเค วันนี้น้องอะตอมจะมารีวิวเลยครับ
จะมาเร็ว
โออะไรครับ
โอวัลตินสมาร์ท
ร้องยังไงนะเพลงโอวัลตินสมาร์ท
โอวัลตินสมาร์ท
ดื่มแล้ว
แล้วฉลาด
สดใส
สดใสแข็งแรง
โอเค ไหนฉลาดตรงไหน ยังไง ตรงไหนฉลาด สดใส
แข็งแรง
แข็งแรง บอกเพื่อนๆหน่อยว่าต้องดื่มอะไร
ดื่มนม
จะทำให้
ร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ทำให้อะไรด้วยครับ อะไรด้วยเนี่ย
สมอง
สมองดีหรือไม่ดี ฉลาดหรือไม่ฉลาด
ดี ฉลาดมาก
เหมือนใคร เหมือนใครครับ เหมือนใครเอ่ย เหมือนน้องอะไรเนี่ย
น้องตั้ม
นั่นเอง บอกเพื่อนๆก่อนลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย